โอ้ย พี่น้องจ๋า และแล้ว ยายหยองก็มาถึงป่าเห็ด โอ้ย เหนื่อย ปั่นจักรยาน ส่องดูสิ มีเห็ดไหม สายตาสอดส่อง สวัสดีอีกรอบจ้าพี่น้อง ป่าก็น่ามีเห็ดเนาะ ยังไม่ได้เจอสักกระดอกเลย สอดส่อง สอดส่อง เผื่อจะเจอเห็ดผึ้งหวานสักดอกสองดอก สวัสดีเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา มาหาส่องเบิ่งเห็ดจ้า เลาะเบิ่งเห็ดในป่า ฝนตกหว่างสองสามมื้อนี่ อาจสิมีเห็ดขึ้น เผื่อจะเจอเห็ดผึ้งหวานสักดอกสองดอกเนาะพี่น้อง อันนี้อะไร อันนี้เห็ดอะไร อันนี้เห็ดผึ้งหวานขม นี่เห็นปะ เห็ดผึ้งหวานขมพี่น้อง ขมปิ๊ดอะเนี่ย แก่แล้ว เดี๋ยวเจอเห็ด เดี๋ยวยายหยองถ่ายมาให้ดูเด้อจ้าเด้อ ขอพักกล้องก่อน โอ้ย สงสัยไม่มีหรอกพี่น้องเอ้ย ดินคือเปียกๆ อยู่ ฝนตกตั้งสองสามมื้อติดกัน ดินมันคือบ่เปียกซั่นเด้ เว้าผิดบ่หัน ดินก็คือเปียกๆ อยู่ หรือมันบ่มีเห็ดบ่ นี่ถนนคนเดิน รถวิ่งส่วนตัวเพิ่นว่านะ เข้าไปเบิ่งป่านี่ก่อนนะ มีบ่ เห็ดยังบ่ออกจักกระดอกเลยพี่น้อง ยังไม่ได้สักกระดอกเลย ป่านี้ เจอแต่เห็ดขาพรมพี่น้อง เต็มอยู่ เห็ดขาพรม เต็มขอนอยู่ เน่าแล้ว แก่แล้ว เฒ่าแล้ว ซั่นแล้ว กลิ่นแรงขนาดพี่น้องเอ้ย กลิ่นแรงขนาดเห็ดอันนี้ กินได้เด้อจ้ะ กินได้ บ่แม่นเห็ดเบื่อ กินได้จ้า กินได้ อุ๊บ ดูเขาขึ้นนี่ ดูเขาขึ้น กำลังอ่อนๆ เลย กินได้เด้อจ้าเด้อ แต่ว่าต้มนานๆ แน่ กลิ่นอันเหม็นมันจั่งสิออก มันกลิ่นมันแรงพี่น้อง เห็ดอันเนี้ย มาขึ้นหลายแท้ เห็ดอันที่บ่มักเนี่ย นะ เต็มอยู่ ยังอ่อนๆ อยู่เนี่ย อันนี้ มีแต่เห็ดอันนี้ล่ะเต็มป่าไปหมดพี่น้อง เห็ดกลิ่นแรงมากๆ เห็ดกลิ่นแรงมากๆ พี่น้อง ไปเดินต่อ ปั่นจักรยานมาพี่น้อง ออกกำลังกายด้วย มาส่องเบิ่งเห็ด เพื่อมันได้ บ่ได้ก็ซ่างมัน ว่าจะได้ออกกำลังกาย ออกกำลังกายหัวเข่า ก็ปั่นมาเรื่อยๆ เมื่อยก็พักพี่น้อง โอ้ย ป่าละกว้าง จักสิไปหม่องใดก่อน สงสัยกวางเพิ่นเตะเด้นี่ อันนี้เห็ดผึ้ง ถ้าบ่เห็ดผึ้งขาแดง เห็ดผึ้งแม่มด ก็เห็ดผึ้งขมเด้อพี่น้อง โอ้ เห็ดผึ้งแม่มดพี่น้อง นี่ เฒ่าแล้ว เห็ดผึ้งแม่มด อันนี้เฒ่าแล้ว เอาไปนี่ละ ป่าเทิงๆ นี่บ่น่าจะมีพี่น้อง เพราะว่าแดดมันส่องบ่ถึง ไม่น่าจะมี ดีนะ เขายังมีคนออกกำลังกายเนี่ย เขาเป็นตาย้านนะ ป่าสวย บ่น่าจะมีป่าตรงนี้ เพราะว่าแดดมันส่องบ่ถึง เจอแต่เห็ดแนวเดียวพี่น้อง เห็ดอันที่ว่าอัน เห็ดขาพรมนั่นไหม เห็ดกลิ่นแรงๆ นั่นไหม โอ้ กระรอก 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 เห็นปะ กระรอก กระรอกเพิ่นมาหากินอีหยังน้อยเนาะ โอ้ย พี่น้อง ข่อยว่าข่อยเจอแล้วนี่ เขาคิดว่าป่านี่สิบ่มี โอ้ย นี่ ข่อยเจอเห็ดกะหล่ำพี่น้อง ยังงามเลย แต่บ่รู้ว่ามันสิแก่หรือเปล่านะ โอ้ย แดดส่องพี่น้อง แดดส่อง เดี๋ยวต้องงัดมาดู เห็ดกะหล่ำ เห็ดกะหล่ำ อึ๊บ ทางนี้ เอาก่อนนะ ได้ละ มันๆ ละ เฮงๆ ละ โอ้ย ได้เห็ดกะหล่ำไปกินแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูขาวจ้ะพี่น้อง โอ้ย แดดมันส่อง อึ๊บ คิดว่าจะไม่มีเห็ด จั่งใดจั่งมาเจอ เห็ดกะหล่ำพี่น้อง เห็ดกะหล่ำ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้ากล้องมันสั่นพี่น้อง อุ้ย ยายหยองเจอเห็ด เจอเห็ดกะหล่ำจ้า เห็ดดอกกะหล่ำ แต่ชื่อภาษาเยอรมันไม่รู้ รู้แต่เห็ดกะหล่ำ ยายหยองยังบ่เคยกินเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายหยองจะลองเอาไปกินดู เพิ่งเจอครั้งแรกเนี่ยพี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรก เดี๋ยวลองเอาไปกินดูเนาะพี่น้องเนาะ กินได้เนาะพี่น้องเนาะ กระรอก ที่แรกเห็นกระรอกพี่น้อง ก็เลยลองเดินเข้ามาดูว่ากระรอกมันกินอีหยังซั่นเด้ เอ้ย เพิ่นก็พามาให้เจอเห็ดเนาะ เห็ดดอกกะหล่ำ ยังไม่เคยกินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะลองกินดู เพราะว่ามันแซ่บ ไปใส่ยำ ใส่ยำปลาหมึกว่ะพี่น้อง ขอบคุณนะเจ้ากระรอก ที่ให้มาเจอเห็ด ดอกเบ้อเริ่มเลย นู่นป่าข้างในนู่น เดี๋ยวจะเดินเข้า ป่านี้น่าสน ดูสิมันจะมีไหม ได้เห็ดดอกกะหล่ำหนึ่งดอกบักใหญ่พี่น้อง จะเอาไปซ้ำใส่ยำ ลวกลวกแล้วก็ใส่ยำปลาหมึก บอกก่อนเด้อจ้า ยายหยองยังไม่เคยชิม ยังไม่เคยกิน เห็นแต่เขาเก็บกันใน YouTube เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ใส่ละเห็ดนะ ขออีกสักดอกเด้อ ดอกใหญ่ๆ เห็ดกะหล่ำปี ภาษาเยอรมันก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรพี่น้อง ป่านี้น่าจะมีเห็ดเนาะ โอ้ ไม่มีสักดอกตรงนี้ ทำไมมันจะเป็นแห้งๆ ยังไงชอบกล โอ้ย เจอเห็ดดินดอกเล็กๆ น่าสงสารแท้ นี่ บ่เก็บจ้า หาเห็ดที่ต้องการ อุ้ย ป่ามันสวยเนาะ ป่านี้ป่าสวย แต่ทำไมเห็ดยังไม่ออก พื้นที่น่าจะมีเห็ดให้เก็บ ไม่มีเลยจ้า โอเคจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เห็ดยังบ่ออกจ้า ป่าสวิตเซอร์แลนด์